ค้าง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 ไว้
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไม่รู้เออไม่รู้
ไม่มีเลน
เพิ่งรู้ว่าไม่มีเลย จริงมันต้องแบบโยนแล้วก็ ตีลังกาสองตลบ
แก้มเยอะเลยอะ
ไปเอา
จริงค่ะลังกาหน้าเขา
นี่เหรอ
ลังกานะลังกาหน้าเขา
เราดองหน้า
เอ้ยนี่ไงเราจะมีเราไปโบว์ลิ่งใช่ไหม
เราดอง
ใช่เหรอเป็นพิธีกรนี่เหรอ
เออ
อันนั้นมันเป็นพินไม่ใช่เหรออันนั้นอ่ะ
อันไหนพินโอ้
ใช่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 
เนี่ยพิน แต่แนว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 เหรอ
อุ้ยคนละพินกันแล้ว
แก เอา
โอ้โหมุกนี้
นะเนี่ยหนูเข็มขัดน่ะ
มุกนี้คิดไม่ทันเลย
ทำไมทำไม
เดินไปมหาลัยอยู่นี่ก็แบบอย่างเงี้ยหนู มันน่าอายเข้าใจป่ะแบบ
มันจะวนมาอีกรอบแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
มันยาวไปตัดได้
ดูปัญหาของเนสอะ
ไม่ใช
ไปตัด
คือแบบเข็มขัดยาว
่
หาอะไร
เฮ้ย
เกิน
หนีบ
มันมี
สมัยสมัยพี่นักศึกษาเขาหาตัวหนีบหน้า
สมัยเรียนเราแบบเข็มขัดแม่งไม่พอ
เออเลยนะ
หนีบเลยนะ
หนูก็มีแต่คือทำไมมันต้องมาถึงนี่ล่ะ
ก็ไปเพิ่มเอวสิ
เพิ่มเอว
ไม่ใช่อยากตัดอันเนี้ย
ก็ไปตัด
ตัดได้
จริงๆเขาตัดได้
ก็ไปตัดได้
ตัดได้
เข็มขัดมันตัดได้
เขาจะตัดที่หัว
แต่เข้าใจไหมแบบเวลาหนูรีบๆตอนเช้าอ่ะเดินไปแบบ แกว่งโดนคนบ้างอะไรเงี้ยมันน่าอาย
ใครบอกให้แกแกว่ง
ใครจะเดินแกว่งขนาดนั้น
คือแบบสะพายกระเป๋าไว้แบบแล้วมัน
รีบอะ
ไม่มันต้องไปตัดแล้วให้
ฟัดอ่ะ
มัน
เขาเย็บตะเข็บไม่งั้นมันก็ลุ่ยเออเย็บตรงนั้น
มันไปเย็บตรงหัว เอาคีบด้ามหนีบก็ได้
ตัดแล้วก็เย็บ
เออ
แต่ตอนใส่กับทรงเอมันพอดีนะตอนใส่กับทรงเอมันเข้าถึงนี่เลยอ่ะ
ด้านหัวไง
แต่อันเนี้ยมันแบบถึงแค่ตรงนี้อะ
สมัยที่เรียนนี่คือเฮ้ยมึงออกมาทำไม
ไม่พอ มันไม่พอ
ของเนี้ยได้เกือบสองรอบอ่ะ
ของเนทได้ครบสองรอบพอดี
โอ้โห หยุดไว้ก่อนนะ
คิดได้ยังไง
โอ้โห
อันนี้เชลเดอร์เหรอ ลีตั้งพร้อม ตั้งพร้อม
แตก
ดึกแล้วดึกแล้วดึกแล้วลูกดึกแล้วดึกแล้ว
เบาๆลูกเบา
ลีตั้งพร้อม
ๆไม่หมดหรอ
เดี๋ยว
อะไรอะไร
วันนี้ยอมเล่นใหญ่แล้วนะ
ก็ไม่หมดอยู่ดี
เมื่อวานนี้เล่นใหญ่แต่ไม่เล่นใหญ่กว่า ไม่หนู ไม่ซ้ำหนูไม่ซ้ำ เขาเรียกว่า ไม่รู้ พูดว่าอะไรไม่รู้นึกไม่ออก เอาจริงมันคืออะไรอ่ะ
ขอจังหวะหน่อย
แซกไงเขาเรียกภาษาอังกฤษ
แซกนะแซกนะ
อ๋อไอ้เขย่าเหมือนเขย่าไข่เหรอ
อืม
อ๋อมันมีแบบนี้มาขายด้วยเหรอ
มีมานานแล้ว
ไม่น่าแล้วนะแบบนี้
ตั้งแต่หนูเด็กๆอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ซื้อนานแล้วไม่รู้ซื้อที่ไหนจำไม่ได้
อ๋อไม่น่า
เริ่มรื้อบ้านเอานู่นนี่มาเป็นพ็อปแล้ว
เริ่มรื้อบ้านละ
ถลอก เพราะ
อะไรเงี้ยเลย
ฮะฮัลโหล
เครื่องค้างไปเลย
เครื่องค้าง
เครื่องค้างเลย
เครื่องค้างเลยเหรอ ให้ทำไงให้มันเหมือนมันต่อกันอะ
เอาไฟมาชนกัน
เนี่ยรูจมูก
เจ๊
ทำไมมันเบลอ
เนี่ย ไม่เหมือนนี่